สวัสดีค่ะเด็ก
สวัส
สวัสดีค่ะ
ๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มนะคะ เด็กๆคิดว่าการกินน้ำตาลมากเกินไปจะทำให้เกิดอะไรขึ้นคะ
อ้วนค่ะ
มีอะไรอีกคะ
น้ำตาลในเลือดสูงค่ะฟันผุค่ะ
ค่ะ การกินน้ำตาลมากเกินไปนะคะ จะทำให้เกิดโรคอ้วนทำให้มีปริมาณน้ำตาลในเลือดในเลือดสูง แล้วก็จะทำให้ฟันผุด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การกินน้ำตาลมากเกินไปเป็นผลดีต่อตัวเด็กไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ดีนะคะ ก็กิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมา ทดลองชั่งปริมาณน้ำตาลในเครื่องดื่มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อันนี้คือน้ำอะไรคะเด็ก
น้ำผลไม้ค่ะ
ๆอันนี้น้ำ
น้ำชาค่ะ
อะไร
ค่ะ
เด็กๆรู้จักไหมคะนี่คืออะไรคะ
กาแฟค่ะ
กาแฟเด็กๆเคยเห็นใครกินบ้างคะที่บ้าน
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อนะคะ อันนี้น้ำอะไรคะ
น้ำอัดลมค่ะ น้ำตาลค่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
แก้วพลาสติกค่ะ
แล้วก็
ช้อน
อย่างต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ
รู้จักค่ะ
เรียกว่าอะไรคะ
ตาช่างเครื่องช่าง
เครื่องชั่งนะคะ ค่ะ วิธีการทำของเราก็คือ จะให้เด็กๆนะคะ ดูฉลากบนเอ่อเครื่องดื่มนะคะ ว่ามีปริมาณน้ำตาลกี่กรัมอย่างเช่นน้ำชานะคะ มีปริมาณน้ำตาล 17 กรัมนะคะ ก็จะทำจะให้เด็กๆนะคะ ทดลองตักน้ำตาลใส่แก้ว โดยการดูตัวเลขนะคะ ให้เราตักน้ำตาลใส่แก้วให้มันได้จำนวนน้ำตาลในเครื่องดื่มนะคะ อย่างเช่นอันนี้ 17 กรัมนะคะ ให้เด็กๆตักน้ำตาลลงไป ให้ได้ 17 กรัมนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนำน้ำตาลที่ตักแล้วมาวางไว้ข้างหน้านะคะ แล้วก็ดูเครื่องดื่มชนิดต่อไปว่ามีน้ำตาลกี่กรัม แล้วก็ให้เด็กๆตักให้ครบจำนวน 4 แก้วนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ค่ะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วให้เด็กๆมารับอุปกรณ์ได้เลยค่ะ ให้เด็กมานั่งตรงนี้ก็ได้ค่ะอ่ะเด็กๆดูสิคะ ให้เด็กๆหยิบกาแฟก่อน ให้เด็กดูนะคะว่าในกาแฟมีปริมาณน้ำตาลกี่กรัมคะแบ่งเพื่อนๆดูได้นะคะ
หกกรัมค่ะ ใช่ไหมคะ
หกกรัมค่ะหกกรัมค่ะ
อ่ะเด็กๆหยิบแก้วเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆก็ตักน้ำตาลได้เลยค่ะ ครบหกหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อันเด็กๆนำวางข้างหน้าเลยค่ะ อ่ะเครื่องดื่มชนิดต่อไปเป็นน้ำอารมณ์ค่ะ
ไปดูสิ
สิบแปดกรัมค่ะ
18 กรัมตักน้ำตาลได้เลยค่ะ ครบหรือยังคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ
นำมาวางข้างหน้าได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำอะไรคะ
น้ำชา
น้ำชาอ่ะเด็กๆดูได้เลยค่ะว่ามีปริมาณน้ำตาลกี่กรัม
สิบเจ็ดกรัมค่ะ
17 กรัมนะคะ ตักน้ำตาลได้เลยค่ะ ต่อไปน้ำสุดท้ายนะคะ เป็นน้ำอะไรคะ
น้ำผลไม้
น้ำผลไม้อ่ะดูได้เลยค่ะว่ามีปริมาณน้ำตาลกี่กรัม
สิบสามกรัมค่ะ
ตักได้เลยค่ะ ครบหรือยังคะ
ครบแล้วค่ะ
อ่ะเด็กๆกลับไปนั่งที่ได้เลยค่ะ อ่ะเด็กๆ เด็กๆตักครบแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะเด็กๆดูสิคะว่า ปริมาณน้ำตาลเครื่องดื่มชนิดใดที่มีมากที่สุด
น้ำอัดลมค่ะ
น้ำอัดลมแล้วก็อะไรอีกคะ
น้ำ
ชาค่ะ
น้ำชาเสร็จแล้วอะไรอีกคะ
น้ำผลไม้ค่ะ
น้ำผลไม้ อันดับสุดท้ายเป็นอะไรคะ
กาแฟ
กาแฟอ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะคะ เด็กๆจะเห็นชัดเลยใช่ไหมคะ จะดูจะเห็นปริมาณชัดเลยใช่ไหมคะว่า อันไหนมีปริมาณน้ำตาลมากที่สุด อันเด็กๆทบทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ น้ำตาลมากที่สุดคือชนิดไหนคะ
น้ำอัดล
น้ำอัดลม
ม
น้ำอัดลมแล้วก็รองลงมาเป็นอะไรคะ
น้ำชา
น้ำผลไม้
น้ำไม้
แล้วก็กาแฟ
ใช่ค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะอ่ะเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้าเรากินน้ำตาลมากเกินไปจะเกิดผลเสียอะไรคะ
อ้วนค่ะ
น้ำตาลในเลือดสูงน้ำตาลในเลือดสูง
ฟันผุ
ฟันผุแล้วมีอะไรอีกไหมคะ ที่เด็กๆคิดว่าจะเกิดขึ้นกับร่างกายเราอีก
ปวดฟัน
เป็นเบาหวาน
ใช่นะคะ ถ้าเด็กๆถ้าเด็กๆไม่อยากปวดฟันไม่อยากฟันผุหรือว่าไม่อยากเป็นโรคอ้วนนะคะ เด็กๆก็ควรลดปริมาณการกินน้ำตาลลงไปนะคะ ก็กิจกรรมของคุณครูก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ